ครับตัดแบบนี้นะครับ ตัดลงมาใต้นะครับ ใต้ข้อนะครับ ลงมาแบบนี้แล้วเราจะไปปลูกนะครับท่านผู้ชม ปลูกลงดินเลยก็ได้นะครับรดน้ำให้ชุ่มทุกวันนะครับ ทุกเช้าเนี่ยหน่อเนี่ยเขาจะแทงขึ้นมานะครับท่านผู้ชม ปลูกแค่ปีกว่าๆนะครับ ผมก็ได้หน่อกินแล้วนะครับนี่ครับ ปีสองปี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ จ๊ะเอ๋CHANNAL วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาปลูกไผ่กิมซุงง่าย ๆนะครับ ที่ผมซื้อพันธุ์มานะครับ กิ่งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจากตลาดนัด อำเภอพัฒนานิคมนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จังหวัดลพบุรีนะครับ ผมซื้อมาสองต้น แล้วตอนนี้ผมก็ขยายพันธุ์นะครับ ลงคลิปไปให้ดูแล้วนะครับ ผมตอนนี้ผมก็ได้เอาหน่อนั้นที่ ขยายพันธุ์เนี่ยไป ลงดินแล้ว แต่ว่าไม่ได้อัปเดตให้ดู เดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายต้นให้ดูนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมา สาธิตแล้วก็ทำนะครับ แล้วก็จะขายพันธุ์ด้วยนะตั้งขายที่หน้าบ้าน ตอนนี้หน้าบ้านผมก็เริ่มเป็น ร้านเล็กๆแล้วนะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจกิ่งพันธุ์นะครับ ก็ทักมาได้นะครับ พอจะแบ่งปันได้นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ จากสวนของจ๊ะเอ๋CHANNAL นะครับ ผมมีสวนน้อยๆแต่ว่าปลูกร้อยอย่างนะครับ ไปดูกันเลยนี่ครับผู้นะครับ นี่ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของผมนะครับ <laughs> คุณแม่ แกเก่งนะครับ ตอนเป็นเด็กๆแกก็ชอบหาหน่อไม้ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องเข้าป่าแล้วครับ เราปลูกไว้ที่สวนเล็กๆหลังบ้านเราเราก็ได้กินแล้วก็ได้ขายด้วยนะครับท่านผู้ชมทำง่ายนะครับ อยู่บ้านเราก็สร้างรายได้ได้นะครับ มาดูวิธีการขยายพันธุ์ไผ่กิมซุงง่ายๆกันเลยครับ และนี่คือกิ่งพันธุ์ที่ผมชำไว้ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ผมก็ปลูกไว้นะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ นี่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 ครับ โตเร็วมากเลยครับ สูงเลยผมขึ้นไปอีกนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากใดๆเลยเนาะที่ผมทำให้ดูนะเนี่ยได้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็ขยายพันธุ์ ง่ายๆ นี่คือต้นแม่พันธุ์นะครับ ที่ได้มาจากอำเภอพัฒนานิคมนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ ตลาดนัดนะครับ ต้นหนึ่งที่ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ได้กินตลอดเลยนะครับ ขนาดหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชม บางคนก็เรียกว่าไผ่ลืมแล้งนะครับ หรือไผ่กิมซุงเนาะ นี่นะครับ นี่คือต้นพันธุ์ เอาไว้แค่นี้นะครับ ประมาณห้าลำอย่าเกินห้าลำ ไม่งั้นเขาจะไม่ค่อยออกหน่อเนาะนี่หน่อหนึ่งครับท่านผู้ชม ได้กินเรื่อยๆนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็ส่งไปให้เพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับ เวลาขยายพันธุ์นะครับ เราต้องการกิ่งพันธุ์ก็คือเราจะเลือกกิ่งที่ไม่ต้องแก่เกินไป แล้วก็ไม่ต้องอ่อนเกินไปนะครับ เอาที่แบบเขาพร้อมที่จะขยายพันธุ์นะครับ เขามีหน่อมีตาแบบนี้เนาะเนี่ย รับรองว่าติดทุกกิ่งเลยนะเราก็ตัดใต้ลงมาเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ นี้นะครับแล้วเราก็ไปฝังดินนะครับเนี่ยหน่อพวกนี้เขาจะแตกขึ้นมานะครับท่านผู้ชมเป็นหน่อแรกนะครับ หน่อแรกแล้วก็ให้เขามีประมาณห้าหน่อซะก่อนเราค่อย เก็บผลผลิตนะครับให้ได้ห้าหน่อขึ้นไปเนาะ เรามีลำได้ห้าลำนะครับแต่ว่าอย่าทิ้งไว้ให้มันเกินห้าลำ หากเขามีลำเกินห้าลำเนี่ยเขาจะไม่ค่อยออกหน่อนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเขามี ลำน้อยๆนะครับเขาก็จะขยันออกนะครับออกหน่อเนี่ยครับเห็นไหมฮะ ออกให้กินเรื่อยนะครับ แล้วก็รดน้ำไว้นะครับนี่ขนาดผมไม่ค่อยได้รดน้ำนะไม่ใช่ว่าไม่ค่อยเราไม่ได้รดเลยดีกว่า พอดีมีฝนลงมาให้ก็เลยได้กินบ้างนะครับ ครับผมก็จะเอากิ่งนี้นะครับท่านผู้ชม เราจะตัดเป็นท่อนๆนี่นะครับ ฝังฝังตรงนี้นะครับแล้วก็หน่ออย่างนี้จะออกนะครับเนี่ย นี่ก็ข้างบนนี่ก็จะอีกกิ่งหนึ่งนะครับ ก็ตัดตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดเดี๋ยวเราไปชำกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะตัดก่อนเนาะ เดี๋ยวจะตัดกิ่งนี้นะครับท่านผู้ชม ครับหน่อนี้ก็จะใช้ได้เห็นหน่อไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับเดี๋ยวก็จะแทงหน่อขึ้นมาตามข้อนี้นะนี่ก็ได้ข้อหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ฟันตามข้อข้อแบบนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมานะฟันตามข้อแบบนี้เนาะ เนี่ยฮะ ตามข้อแบบนี้นะ แล้วก็ไปฝังนะครับฝัง ดินชำ จะปลูกลงดินเลยก็ได้นะครับผมผมเคยปลูกลงดินเลยมันก็ติดนะ นี่เห็นไหมฮะ ฟันตรงนี้นะครับ เนี่ยชำเดี๋ยวเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมานะครับเนี่ยหน่อ หน่อก็พร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้ว ครับตัดแบบนี้นะครับตัดลงมาใต้นะครับ ใต้ข้อนะครับลงมาแบบนี้แล้วเราจะไปปลูกนะครับท่านผู้ชมปลูกลงดินเลยก็ได้นะครับรดน้ำให้ชุ่มทุกวันนะครับทุกเช้าเนี่ยหน่อเนี่ยเขาจะแทงขึ้นมานะครับท่านผู้ชม ครับคลิปนี้จะทำประมาณห้ากิ่งนะครับหนึ่ง สอง สองกิ่งนะครับ
Everybody shake it, baby.
สามกิ่งนะครับ สี่กิ่ง และห้ากิ่งครับ นี่ เขาจะแทงหน่อขึ้นมาแบบนี้นะนี่นะ เวลาฝังลงดินก็ฝังประมาณนี้เนาะเดี๋ยวหน่อก็แทงขึ้นมานะครับท่านผู้ชม หรือจะทำใส่ถุงนะครับใส่กระถางแล้วแต่ภาชนะเรามีเนาะ ไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากเลยนะครับผมทำง่ายๆนะครับที่สุดในโลกด้วยนะ อ่ะผมเตรียมดินนะครับผมนี่เป็นการเตรียมดิน นะครับที่ไม่ต้องซื้อหาเพราะว่าดินหลังบ้านผมเนี่ยเป็นดินร่วนซุยนะครับเป็นดินดำที่ลพบุรีนะ แล้วก็ไม่มีใบก้ามปูแต่ว่าใบมะขามเทศที่สวนหลังบ้านของผมเนี่ย เป็นพืชตระกูลถั่วนะครับเหมือนใบก้ามปูเลยนะครับคุณสมบัติของเขานะครับดีมากๆนะครับท่านผู้ชม ไม่แพ้ใบก้ามปูเลยนะ มีสารอาหารที่พืชต้องการนะครับแล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยนะครับเนี่ยครับเพิ่มช่องว่างนะครับเวลาเราปลูก ต้นไม้นะครับดินไม่แน่นนะครับในกระถางในถุงเพาะชำของเรานะ เดี๋ยวเราจะกรอกใส่ถุงเพาะชำนะครับท่านผู้ชม เราไม่มีถุงดำนะครับเราใช้ถุงอะไรก็ได้นะครับท่านผู้ชมถุงใสแบบนี้ก็ได้นะที่บ้านเรามีเนาะ นี่เป็นถุงที่ผมแพ็คสินค้านี่แหละครับ ทำกินทำขายบ้านๆนะครับส่วนน้อยๆปลูก ร้อยอย่างนะครับที่ช่องจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับทำลงไปนะครับ นี่ จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบการปลูกมาตั้งแต่ประถมเลยนะครับท่านผู้ชม ได้อย่างนี้แล้วเราก็จะกิ่งพันธุ์ลงไปนะครับท่านผู้ชม นำกิ่งพันธุ์ลงมา ไม่ต้องไปแช่น้ำยาเร่งรากนะครับแค่รดน้ำให้เขาชุ่มนะครับดินชุ่มทุกวันนะครับรดทุกเช้านะครับรดวันละครั้งก็พอนะครับท่านผู้ชม รดวันละครั้งก็พอเนาะแล้วก็ใส่ดินให้ท่วมตรงข้อเขานะ เดี๋ยวเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมานะครับ หน่อที่เห็นนั่นแหละครับเดี๋ยวก็จะแทงขึ้นมาครับท่านผู้ชม แล้วก็หาไม้จิ้มถุงด้วยนะครับท่านผู้ชม จิ้มเจาะถุงเนี่ย พับปากถุงหน่อยก็ดีนะ เวลารดน้ำนะครับจะได้สะดวกนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วง่ายๆแค่นี้นะครับ เนี่ย ง่ายมาก ทำอะไรที่มันง่ายๆครับเพราะว่าธรรมชาติไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ จริงๆแล้วต้นมงต้นไม้เราเนี่ยไม้ที่มันขยายพันธุ์ด้วย การปักชำเยอะแยะนะครับ ธรรมชาติมันไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากอะไรนะมันจะเป็นไปโดยธรรมชาติครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะแทงหน่อขึ้นมา พามๆเลย <laughs> เหมือนคลิปที่เจทำให้ดูเนาะท่านผู้ชมผมก็ได้อัปเดตให้ดูแล้วนะครับต้นพันธุ์ที่บ้าน คือต้นนี้นะครับจาก อี พี แรกนะครับ อี พี หนึ่งนะครับ สูงเลยหัวผมแล้วนะครับนี่ผมมาปลูกลงดินแล้วนะครับ นี่ก็มาทำให้เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดูใหม่นะ ว่าทำแบบนี้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องไปใช้น้ำยาเร่งรากอะไรเลยนะครับ ธรรมชาติเรา ครับ เขามีอยู่แล้วนะ เรื่องการ ขยายพันธุ์ของเขาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะขยายพันธุ์และแค่นี้ ไม่ต้องไปใช้น้ำยาเร่งรากครับ อย่าลืมนะครับผมบอกว่าอย่าลืมเจาะรูนะครับเพราะว่าถุง เนี่ยถุงใส่ของเราเนี่ยเขาจะไม่มีรูระบายน้ำครับท่านผู้ชม ไม้จิ้มลูกชิ้นไม้หมูปิ้งเรานี่แหละครับ เจาะรอบๆถุงนะครับ ให้เขาระบายน้ำได้นะครับนี่เราใช้แบบพอเพียงนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อถุงดำนะครับถ้าเราไม่มีแต่ถ้ามีสะดวก นะครับซื้อถุงดำก็ซื้อมานะครับ แต่ว่าเราใช้ของใกล้ตัวเรานะครับใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะในยุคนี้เนาะอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดครับท่านผู้ชม นี่นะ นะ แค่นี้นะครับน้ำก็ระบายได้แล้วนะครับ แล้วก็ก้นถุงนะครับอย่าลืมนะครับก้นถุง ครับ เนี่ยแบบนี้นะ ง่ายๆครับ ไปตั้งไว้กับเพื่อนเขา พาม เรียบร้อยแล้วเราก็รดน้ำทุกเช้านะครับรดแค่วันละครั้งก็พอนะครับ ตอนเช้าเนี่ยจะทำให้ความชื้นนะครับเหมาะกับการให้น้ำที่สุดนะครับ ให้แค่ครั้งเดียวก็พอครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมานะครับท่านผู้ชมแตกหน่อขึ้นมานะครับ หน่อนี้นะเดี๋ยวเขาก็จะมีรากข้างล่างแล้วเขาก็จะ เจริญพันธุ์นะครับนี่นะฮะ เขาจะแทงหน่อขึ้นมานะครับ ง่ายๆเท่านี้นะครับท่านผู้ชม เราก็จะได้ต้นพันธุ์ใหม่นะครับ ขยายพันธุ์ในสวนเราหรือจะทำขายนะครับ ต้นหนึ่งต้องหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปลูกแค่ปีกว่าๆนะครับ ผมก็ได้หน่อกินแล้วนะครับนี่ครับ ปีสองปี ยิ่งรดน้ำนะครับก็ยิ่งออกนะครับนี่ขนาดผมไม่ได้รดน้ำนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ CHANNEL จนจบคลิปนะครับเป็นวิธีการขยายพันธุ์ง่ายๆแบบอาศัยหลักการธรรมชาติแบบนี้แหละครับไม่ต้องไปใช้น้ำยาเร่งรากนะครับท่านผู้ชม ปลูกง่ายๆจะลงดินเลยก็ได้นะแต่ว่าต้องรดน้ำนะครับทุกวันให้มันชื้นๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมานะครับท่านผู้ชมปีสองปีก็ได้ผลผลิตแล้วครับ ได้กินได้ขายด้วยนะครับเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายพอเพียงเลยล่ะครับส่วนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับท่านผู้ชม เนี่ยที่ตลาดนัดเขาขายกันกิ่งพันหนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการที่ขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับผมแบ่งปันได้นะครับ เอฟ ซี เพื่อนๆมาที่บ้านเนี่ยผมให้กิ่งพันธุ์ไปเลยฟรีนะนะในช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับสิบท่านแรกมาเนี่ยผม จะให้เลยฟรีนะครับแต่ต่อไปผมก็จะทำไว้ขายที่หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชมก็เป็นราคาส่งนะครับ มีทั้งส่งและปลีกนะครับผมก็ให้ราคาเดียวนะครับต้นพันธุ์นะครับราคาปกติเลยตามท้องตลาดนัดเขาขายกันหนึ่งร้อยห้าสิบผมก็จะขายเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้ามาซื้อที่บ้านเนี่ยผมอาจจะให้ราคาส่งนะครับราคาต้นละประมาณเจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดสิบห้าครึ่งหนึ่งเลยครับของหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับ เอฟ ซี ท่านสิบท่านแรกสิบท่านแรกให้ให้สิบท่านแรก ให้เครดิต ฟรีนะครับทักเข้ามาเลยนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หนึ่งนะครับชื่อไลน์ เอ ซี ที นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้จ๊ะเอ๋ CHANNAL นะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ แล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย